ดวงประจำเดือนสิงหาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารถึงวันพุธ ในช่วงของวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 สิงหาคมนี้ จะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง จะร่ำรวยท่านจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันพุธในช่วงของวันที่ 12 ไปจนถึงวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคมนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ใน2วันนี้จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทองนั้นจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยสนับสนุนท่านเรียกว่าเงินทองนั้นหาไม่ยากทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินนั้นจะมี หมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะได้เงินได้ทองจะได้กำไรถ้าหากว่าใครมาชวนเข้าหุ้นเข้าส่วนอะไรก็จะได้อีกเช่นเดียวกันถือว่าดวงของท่านที่เกิด2วันนี้คือในช่วงของวันอังคารกับวันพุธนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันอังคารวันพุธ ในช่วงของ12วันนี้คือในช่วงของวันที่12หรือไปถึงวันที่16นี้นั้น จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วยงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้จะไม่เดือดร้อน ในระหว่างวันที่12ถึงวันที่16สิงหานี้ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการเงินการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรชาวราศีต่างๆนั้นก็มีโชคมีลาภกันแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธในช่วงของเดือนสิงหาคมก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองนั้นจะหาไม่ยากท่านจะหาง่ายในช่วงนี้ ท่านไปสมัครงานอะไรกับใครก็จะได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธนี้ถือว่าดวงการงานของท่านดีดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วท่านมักจะติดขัดทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ดีการกินการอยู่ก็ลำบากยากแค้นบางทีก็มีเงินมีทองบ้างก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธ ในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 สิงหาคมท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านการงานการเงินก็รู้สึกว่าจะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆถึงจะเป็นงานหนักงานอะไรก็แล้วแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ใน2 วันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำได้และจะเป็นงานที่ดีอีกด้วย การเงินการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันอังคารกับวันพุธในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 นี้โชคลาภจะมีเข้ามาท่านอย่างมากๆหากว่าในช่วงนี้ท่านฝันเห็นอะไรก็ให้ท่านลองตีเป็นตัวเลขท่านจะได้โชคได้ลาภไม่ว่าจะฝันเห็นนก เห็นงูเห็นปลาอะไรก็ลองตีเป็นตัวเลขท่านจะได้เลขมงคลเข้ามาเสริมดวงชะตาของท่านท่านจะร่ำรวยในช่วงของวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาก็เรียกว่าเหมือนกับเรามีโชคมีลาภเรามีงานเรามีเงินเราก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าเราก็โชคดีมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันเราก็ต้องรับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้น ในช่วงนี้อาจจะได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปได้หลายทิศหลายทางบางคนก็ร่ำรวยด้วยตัวเลขหรือว่าในด้านของความฝันในด้านของความมืดบางคนก็ร่ำรวยมาจากบรรพบุรุษให้มรดกตกทอดในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สิ่งดีๆจะมีเกิดขึ้นกับ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธ2 วันนี้จะมีโอกาสร่ำรวยและจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีไม่เคยรังเกียจรังกลอะไรเราทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธนี้นั้นจะเดินทางไปทางเหนือทางใต้ก็จะมีคนคอยคุ้มครองมีคนคอยปกปักรักษา และจะทำให้งานของท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยท่านไปเหนือไปใต้ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีคนรักและจะมีคนติดสอยห้อยตามท่านอยู่เสมอท่านใดที่เกิดอยู่ใน2 วันนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จแต่ท่านระวัง ในช่วงของวันที่ 18 19 ไปโน่นให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่2 วันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กับ ในวันอังคารกับวันพุธอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะติดเชื้อมาจากที่อื่นหรืออาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านทั้งสองท่านนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองดูได้ในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นเปิดโอกาสที่ดีรับโชครับลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆตามที่เราได้เอ่ยอ้างไปนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธนั้นจะมีความสุขมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับตัวของผู้จัดทำรายการและตัวของกระผมด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาบอกนี้ก็ล้วนแต่มีมูลความจริงทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาคำนวณนี้เราก็อ้างมาจาก การที่ดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรสับเปลี่ยนจึงทำให้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกับวันพุธนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆตามที่เราได้ชี้แนะแนวทางให้ท่านได้รับรู้และได้รับฟังกันในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี